สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 5 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6 จะมานำเสนอเรื่องกระบวนการเสริมสร้างความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุในชุมชน ก่อนที่จะเข้าสู่การนำเสนอขออนุญาตแนะนำสมาชิกกลุ่มกันก่อนนะคะ
ผม นายธนชาติ อินทรประพันธ์ เลขที่ 5 ครับ
นายวรากร ช้างจันทร์ เลขที่ 11 ค่ะ
ดิฉันนางสาวนลินทิพย์วงศาหมีเลขที่ 17 ค่ะ
นางสาวภัคพร ยอมหอม เลขที่ 23 ค่ะ
นางสาวศรัณพร นาคปานเสือ เลขที่ 29 ค่ะ
นางสาวอรปิยาไต่จิ๋วเลขที่ 35 ค่ะ
ความหมายและความสำคัญ กระบวนการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชน หมายถึงขั้นตอนหรือลำดับการดำเนินงานเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชน ซึ่งปัจจุบันกระบวนการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชน ได้ใช้กรอบแนวความคิดของโครงการที่เรียกว่า ชุมชนปลอดภัย ที่องค์กรอนามัยโลก ได้ใช้ต่อสู้กับปัญหาอุบัติเหตุและความไม่ปลอดภัยที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลก โดยมีหลักการดำเนินงานที่มุ่งเน้นให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมชุมชน เพื่อให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยและลดพฤติกรรมเสี่ยงระดับบุคคล
ค่ะ ค่ะ หลักการดำเนินการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชน ชุมชนปลอดภัยต้องมีหลักการดำเนินงานการสร้างเสริมความปลอดภัยดังนี้ 1. ชุมชนต้องดำเนินการป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่เกิดจากความสนใจหรือปัญหาของชุมชน เช่น การป้องกันภัยจากสารเสพติด การป้องกันภัยจากอัคคีภัย การป้องกันภัยจากโจรผู้ร้าย โดยอาจจะมีการรวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่ม ชมรม สมาคม มูลนิธิ หรือสถาบันต่างๆในระดับชุมชน เพื่อชุมชนอย่างต่อเนื่อง 2. ชุมชนต้องมีการเชื่อมโยงกับหน่วยงานหรือองค์กรภายนอกชุมชนที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาความไม่ปลอดภัยและการปัญหาการเกิดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่างๆ 3. ชุมชนต้องมีระบบการเฝ้าระวังภัยอันตรายของชุมชนที่จะนำไปสู่การประเมินขนาดและปัญหาของสาเหตุ และปัจจัยเสี่ยงของความไม่ปลอดภัยต่างๆที่เกิดขึ้น 4. ชุมชนต้องมีระบบการสำรวจความปลอดภัยในสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมเสี่ยงในชุมชนและนำมาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลเกิดอันตรายเพื่อที่จะดำเนินการวางแผนแก้ไขต่อไป 5. ชุมชนต้องมีการต่อต้านสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมเสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัยที่อาจเกิดขึ้นในชุมชนได้แก่ ต่อต้านผลิตภัณฑ์เสี่ยงและสิ่งแวดล้อมอันตราย เช่น ของเล่นที่เป็นอันตรายต่อเด็กเล็ก เครื่องสำอางที่หลอกลวงประชาชน การสร้างถนนในชุมชนโดยที่ไม่มีทางเท้าหรือสำหรับทางเดินข้ามถนน การใช้สารเคมีหรือสารพิษที่เป็นอันตรายต่อคนในชุมชนเป็นต้น รวมทั้งการต่อต้านพฤติกรรมการก่อให้เกิดอันตรายของบุคคล เช่น พฤติกรรมการเมาและขับ พฤติกรรมการเสพสารเสพติด พฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาอาชญากรรม และปัญหาทางเพศเป็นต้น 6 ชุมชนต้องมีระบบการฝึกอบรมการสอน หรือเผยแพร่ความรู้ซึ่งกันและกันระหว่างคนในชุมชน ในเรื่องของการสร้างเสริมความปลอดภัยและการลดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดภัยอันตรายต่างๆ 7 ชุมชนต้องมีระบบการเตรียมความพร้อมในการรับกับเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในชุมชน เช่น การเกิดอัคคีภัย การเกิดภัยธรรมชาติ โดยต้องมีการจัดระบบการอพยพผู้คนและแจ้งข่าวสาร มีการปฐมพยาบาลและการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่มีประสิทธิภาพ 8 ชุมชนต้องมีการประเมินผลการดำเนินงานที่จัดขึ้นภายในชุมชนของตนเอง โดยกำหนดตัวชี้วัดที่เหมาะสม 9 ชุมชนต้องมีการรวบรวมความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการดำเนินงานการสร้างความปลอดภัยในชุมชนของตนเอง เผยแพร่สู่สังคมอื่นๆ เพื่อขยายผลในการสร้างเสริมความปลอดภัยในระดับประเทศชาติต่อไป
ป้องกันอุบัติเหตุจากการใช้ยานพาหนะ จักรยาน ตรวจสอบสภาพจักรยานว่ามีส่วนใดชำรุดหรือไม่ ขี่ชิดริมถนนด้านซ้ายหรือขี่ในทิศทางที่ถูกต้อง เคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ไม่ประมาท รถจักรยานยนต์และรถยนต์ ตรวจสอบสภาพสม่ำเสมอ ขับขี่ชิดริมถนนด้านซ้าย เคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด สวมหมวกกันน็อกนิรภัย หากเป็นรถยนต์ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ไม่แข่งขันรถบนถนน ไม่ประมาท ไม่ขับขี่ขณะมีมึนเมา ป้องกันอุบัติเหตุจากการท่องเที่ยว ศึกษาสภาพพื้นที่ภูมิประเทศและภูมิอากาศของสถานที่ที่จะไปท่องเที่ยว ถ้าเห็นว่าอาจเกิดอันตรายได้ก็ควรจะงดเว้นการเดินทาง ควรเตรียมยา เครื่องเวชภัณฑ์ และอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเดินทางติดตัวไปด้วย ไม่ดื่มสุราหรือใช้ยาเสพติดในขณะท่องเที่ยว ระมัดระวังพวกมิจฉาชีพ
การป้องกันอุบัติเหตุจากสัตว์ร้าย ภัยจากวัวควาย ถ้าวัวควายวิ่งไล่ ให้รีบถอดเสื้อผ้า หรือถ้ามีผ้าถือไว้ในมือ ให้โยนทิ้ง วัวหรือควายจะหยุดดมสิ่งที่เราทิ้งไป ภัยจากสุนัข 1 อย่าเข้าใกล้สุนัขที่ไม่คุ้นเคย หรือสุนัขที่มักมีพฤติกรรมดุร้ายก้าวร้าว เช่น คำราม แยกเขี้ยว หรือสุนัขที่มีเป็นแม่ลูกอ่อน 2 อย่าตะโกนเสียงดังใส่สุนัข 3 เมื่อเจอสุนัขกัดกันไม่ควรเข้าไปห้าม 4 เมื่อเจอสุนัขที่ไม่คุ้นเคย ควรทำตัวนิ่งๆ หากสุนัขกระโจนเข้าใส่ ให้ย่อตัวหมอบลง ก้มหน้าใช้แขนปิดศีรษะไว้ โดยสิ่งที่ระวังมากที่สุดคือใบหน้า ภัยจากงู ควรหลีกเลี่ยงการเดินเข้าไปในที่มืดที่รก ควรสวมรองเท้าที่มิดชิด ควรใช้ไม้ตีต้นไม้หรือพุ่มหญ้าเพื่อเช็คความปลอดภัย
ป้องกันอุบัติเหตุจากอาชญากรรม 1 การป้องกันการลักทรัพย์ในที่พักอาศัย 1.1 ก่อนออกจากบ้านควรมีคนที่ไว้ใจได้อยู่ที่พัก อยู่ดูแลที่พักอาศัยควรเปิดไฟบางห้องไว้ 1.2 เกิดเปิดประตูบ้านรับแขกควรดูให้ทราบแน่ชัดว่าเป็นผู้ใด 1.3 ตรวจสอบบัตรประชาชนบัตรประจำตัว ช่างซ่อมหรือตัวแทนบริษัทต่างๆที่จะเข้ามาในบ้าน 1.4 เมื่อพลบค่ำควรรูดม่านปิด ไม่ให้คนนอกมองเห็นด้านใน 1.5 ควรปล่อยให้ที่พักอาศัยมีต้นไม้สูงหรือรกร้างจนเกินไป ป้องกันภัยอุบัติเหตุจากอาชญากรรม 2 การป้องกัน การล้วงกระเป๋า 2.1 ไม่นำทรัพย์สินมีค่าพกติดตัวไว้จำนวนมาก 2.2 พกกระเป๋าเงินไว้ในที่ปลอดภัย 2.3 กระเป๋าถือสตรีควรจะถือกระชับมือไว้ 2.4 พึงระลึกไว้ว่าคนร้ายเป็นได้ทุกเพศทุกวัย 2.5 หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มักเกิดเหตุการณ์ร้ายหรือสถานที่เปลี่ยว 2.6 เมื่อถูกล้วงกระเป๋าควรตะโกนขอความช่วยเหลือ ป้องกันภัยอุบัติเหตุจากอาชญากรรม 3 การป้องกันการถูกล่วงละเมิดข่มขืน 3.1 อย่าแต่งกายล่อแหลม 3.2 อย่าดื่มสุราและของมึนเมาทุกชนิด 3.3 อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า พวกเรากลุ่ม 5 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ